สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ จะพามาเบิ่งต้นกล้านะครับ หรือเมล็ดนะครับ ของลิ้นจี่ นพ.1 นครพนมนะครับ นะ อันนี้คือต้นลิ้นจี่นะครับ ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ นะ จะมีอยู่สี่ต้นนะครับ นะครับ กำลังงามครับ นี่ครับ เริ่มใบแก่แล้วครับ เดี๋ยวให้ต้นสูงใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จั่งสิเอาไปขยายหรือเปลี่ยนถุงใหม่นะครับ ก่อนเฮาจะเอามาเพาะจั่งซี้นะครับ ถ้าได้เมล็ดมานะครับ ก่อนอื่นให้เอาเมล็ดนะครับ แช่น้ำก่อน เอาเมล็ดแช่ไว้ในขวดเลยครับ จักคืนสองคืนครับ พอแช่เรียบร้อยแล้ว จั่งเอามาลงในถุงนะครับ นะ ก็จะสามารถงอกเป็นต้นได้เกือบ 100% นะครับ ในคลิปนี้ผมลองทำอยู่ประมาณสามสี่เมล็ดนะครับ ก็ผลลัพธ์ออกมาก็คือ ตอนนี้งอกแล้วอยู่สามเมล็ดนะครับ เมล็ดที่สี่ก็กำลังนะครับ กำลังงอกขึ้นมานะครับ ต้นพันธุ์นะครับ หรือเมล็ดนะครับ เป็นลิ้นจี่ นพ.1 นครพนมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ไปดูสวนของคุณครูธรรมทัศน์นะครับ กุมภวงศ์ ก็เลยได้เมล็ดมาพร้อมนะครับ ได้ผลมากินแล้วก็เมล็ดมาพร้อมนะครับ ก็เอาลองมาเพาะเบิ่งนะครับ ก็ถือว่าเพาะง่ายครับ เพาะง่ายครับ ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ